สวัสดีครับ ช่องช้างพังยายเกดครับ
มานี่มานี่
วันนี้เราออกนอกสถานที่ครับ มาดูช้างครับ
มาเดี๋ยวช้างวิ่งมานะ
มันจะข้ามทางครับ ตอนนี้กำลังเล่น
เจ๊อยู่ไหน เจ๊อยู่ไหนครับนี่
มานี่ตัวใหญ่ตรงนั้น ไปนู่นแล้ว ตัวนั้นอยู่
ผมนึกว่าเจ๊อยู่งาน
ขึ้นสายไปแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ตอนนี้นะครับห้าเก้ามุ่งหน้าขึ้นคันสะนะครับ มุ่งหน้าขึ้นคันสะ นะลูกมัน หกตัว
ครับครับ ครับ หกเจ็ดตัวครับ
ตอนนี้หันหน้ามุ่ง
ครับ
ขึ้นสะทั้งหมดเลยนะครับแม่ลูก
ผมไม่มั่นใจครับ ผมมองเห็นอยู่ไกลๆครับ
ตอนนี้เบี่ยงออกไปยัง ไม่มั่นใจนะครับ
หน้ากลับไปแล้ว
ครับ ครับเจ๊ครับ
มันเข้าไปแล้ว
ช้างเข้าไปแล้วครับ ไม่ไม่ข้าม
ไม่ขึ้นสระครับไม่ขึ้นสระน่าจะออกวัดเหมือนเดิมครับมุ่งหน้าเลยสระไปแล้วครับ ไปแล้ว
ดังเออ
สองตัวนะครับ
กล้องกูซูมไม่ได้เลย
ออกคอหนึ่งตัวครับ แข็งแกร่ง กับลูกสมุน
อืมหมดทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ย จะซูม นะ เป็นที่อะไรเรียกยากเลย